สวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้บิ๊กอยู่ที่ไหนครับ
อยู่อยู่มันอยู่ที่ที่สวนสนุกช้าง
สวนสนุกที่โลตัสใช่ไหมครับ
ใคร
โอเค วันนี้บิ๊กจะพาพ่อ เดินไปกับบิ๊กใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค งั้นบิ๊กเดินเลย
ที่ที่ไปกันที่
ได้
ใช่ปะ
ไปทางไหนลูก
อันนี้
ได้ครับ
ไม่อะไร
อันนี้ทำเป็นช่องมั้งครับลูก
เหรอ
ใช่ เป็นช่องเราเดินไปได้ เดินไปสิ กลัวไหม เดินดิ ลองลองเดินนี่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 พ่อเดินให้ดู เย้
ได้ไปทางนี้
ไป
ไหนอ่ะ เอ้ยอะไรเนี่ยมันมันได้เล่นกันเลย อันนี้มันได้เล่นกันเลยอ่ะ เฮ้ย
คิกปาร์คสวัสดีค่ะ น้องๆที่มีสายรัดข้อมือสีส้มขณะนี้หมดรอบหมดเวลานะคะ
เอ๊ะทางมันเหมือนคุ้นๆนะทางเดิมนะลูก
น้องๆที่มีสายรัดข้อมือสีส้มขณะนี้หมดรอบหมดเวลานะคะ ขอเชิญผู้ปกครองมารอรับน้องๆได้ที่เคาน์เตอร์ Power Playground ได้เลยค่ะคิกปาร์คขอบคุณค่ะ
ไหนบิ๊กบิ๊ก มาดูม้า หมุนนี่ม้าหมุนม้าหมุน เล่นม้าไหม
มันมาจาก
ไม่เล่นเหรอ
คิกปาร์คสวัสดีค่ะ ก่อนลงจากสไลเดอร์ทุกครั้ง
ไปไหน ไปนี้ไหม
ทางนี้
กรุณากอดอกยืดขาตรงไม่กางแขนหรือจับมือเพื่อนขณะลงจากสไลเดอร์
อ่ะไปเลย
และน้องๆไม่ปีนย้อนศรขึ้นบนสไลเดอร์
ครับ
และในโซนภูเขาไฟ ขอให้น้องๆปีนขึ้นทีละหนึ่งคนไม่ปีนซ้อนกันด้วยความปรารถนาดีจากสวนสนุกกิงปาร์คขอบคุณค่ะ
ไปทางไหนต่อ โอ้โห
เวลาไปกูจะจัดจังเลยแม่อยู่ไหนอ่ะ
มันคืออะไรครับ ฮะ
แม่อยู่ไหน
แม่เหรอ แม่ออกไปนั่งเล่นข้างนอกแล้ว
อยากเล่นในครั้งนี้ อยากไป นะ
จ๊ะเอ๋
อยากไปทางนี้
อ้าว มีคนเดินมา
ต่อไปมาทำนี้
คิกปาร์คสวัสดีค่ะ
ว้าว
โอ้
ไปได้นะ
น้องๆที่มีสายรัดข้อมือสีส้มขณะนี้หมดรอบหมดเวลานะคะ
ไม่ได้ไม่ได้มันยืดเลย
น้องๆที่มีสายรัดข้อมือสีส้มขณะนี้หมดรอบหมดเวลานะคะ
ไ
อย่า
ขอเชิญผู้ปกครอง
ป
เรา
มา
โอ้โห
อยู่
รอรับน้องๆได้ที่เคาน์เตอร์
ที่ตรงนี้
Power Playground ได้เลยค่ะคิก
ฮะ
เราจะอยู่ที่
ปาร์คขอบคุณค่ะ
เออ
ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้
โอ้โห ลำบากพ่อแล้ว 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 ไหนไปทางไหน
ไปทางนี้กัน go go
ฮะ โกโก้เหรอ ลูกตัวเล็กอะลูกไปได้พ่อไปลำบากมากเลย
มียาขายของด้วยนะน้องมียาขายของด้วยตอนนี้มียาขายของด้วยตรงนู้น
ไหน
มันมียาขายของ มียาขายของ
ใช่อ่ะไปสิไป
เออ
ไป
ไปตรงนี้ไป
ไป โอ้ย ไป ผลักบอลไปผลักบอลไปเอ้ย ไปทางไหนเนี่ย โอ้โห ว้าย พ่อไปไม่ไหวลูก
เอ้ย
พ่อไปทางนี้ดีกว่า
เอ้ยใช่ไหม
ทางนี้ทางนี้มาตามพ่อมา ตามมา ไปทางนี้ไหม นู่น
ไป
หรือทางนี้เราไปข้างล่างไหม ไปเล่นสวนสนุกข้างล่างตรงนั้นไหมทำกับข้าวไหม
เอา
อ่ามา
ไป go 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 จะไปด้วย จะไปด้วย ไม่เจอได้เลย จะอยากได้เลย
ฮะ ไป
ไปทางนี้ go go go
ไป วู้
ไปก่อน
มา นู่น ไปไหนเล่นอะไรลูก เรื่องอะไรครับ
ไอ้ยังไม่กล้าเล่นเลยเดินสีม่วงไอ้สีส้มกับ
เรื่องอะไรดีกับข้าวไหมทำกับข้าวไหม
ทำ
มาเนี่ยมาเนี่ย มาไหน
ไม่มี
เล่นเล่นนี่ไหมแท่งสีไหม แท่งสีไหม หรือว่าเล่นไอ้นี่ โอ้นายช่างเหรอครับ โอ้ เอาลองประกอบรถสิ ประกอบรถ
ขอเล่นเลยนะ
ใช่
เนี่ยได้จอดเมนด้านนี้
ฮะ
ได้จอดมันเป็นเนี่ย เดี๋ยวรถอะไรไม่มีรถเลยอ่ะ
มีล้อไหม
ไม่มี
ต้องหาที่ใส่ล้อก่อน
ก็ใส่ย้อนอยู่ไหนอ่ะ ใส่ล้อ ก็ใส่รถอะไรไม่มีอ่ะ ใส่รถอะไรก็
มีไหมอ่ะ
จะไม่มีอ่ะ ไม่มี
ใส่ยางใส่ยางวิ่งใส่ยางก่อน
ใส่ยา
ใส่ยางก่อน
อยากได้สอง อีอ่ะ อืม
ใส่เข้าไหม
ไม่เข้าอ่ะ
ดันอีกดันอีก
รถนาน ไม่มีมันก็มีรถรถน้องอ่ะ เดี๋ยว แม่บอกว่าทำให้หน่อยสิ
ครับ
ว่าทำอะไรหน่อย มันขาดเลย ขาด
ไม่หักลูกมันใช้ถอดได้
แล้วสด
อ่า โอเค อ่ะทำต่อเลย หนูนั่งบนเก้าอี้สีแดงฝั่งนู้นนะ มีเก้าอี้อะเก้าอี้อยู่ฝั่งนู้นปะ
แล้วมันขาดแล้วอ่ะ
ไหนมันใส่ได้ลูกลองใส่ดูลองใส่ดู ลองใส่ดู เออ ไงมันใส่ได้
แตกนะ
ใส่ได้ กดกด เออ เสร็จแล้วเห็นไหม
เอ้ยแล้วมันขาดอีกแล้ว
อ่ะล้อหลุดอีกแล้วเหรอ
แล้วมันหยุดแล้ว
มันต้องทำไงมันถึงจะอยู่ ดูสิ
ใช่
ขอขอพ่อดูหน่อย ขอพ่อดูหน่อย มันต้องหมุนด้วย มันต้องหาไขควงมาหมุนด้วย โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
ใส่ยังไง อ่ะ
คิดดิคิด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  ใส่ยังไง ใส่ยังไง เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
โอเค งั้นช่วงนี้ขอให้บิ๊กเล่นก่อนนะ โอเค จบคลิป บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก
ริเวอร์ฟรอนต์สวัสดี
บ๊ายบาย แล้วเจอกันบ๊ายบายด้วย
น้องๆที่ใส่สายรัดข้อมือสีเขียวขณะนี้หมดรอบหมดเวลานะคะ
บ๊ายบายบอกบ๊ายบาย
น้องๆที่ใส่สายรัดข้อมือสีเขียวขณะนี้หมดรอบหมดเวลานะคะ